เรื่องของแชมเปี้ยนลีกโค้ชก็เคยอยู่แชมเปี้ยนลีกมาแล้วในระบบเก่านะเราพูดถึงแชมเปี้ยนลีกกันหน่อย
ครับ ครับ
คราวที่แล้วของเก่าเนี่ยคือหกกับหกสองโซน
อือฮึใช่
ทีเนี้ยเขาแบ่งเป็นใหม่แล้ว
อือฮึ
คือเป็นสิบสองทีมแล้วก็แบ่งเป็นสี่
แบ่งสี่
สี่สี่ สี่ สาม สิบสอง มันทำให้ระบบการแข่ง
อะฮะ
เข้มงวดมากขึ้นไม่มีใครปล่อยจอย
อือฮึ ใช่
โค้ชคิดว่ายังไงเรื่องนี้
ผมว่าดี อย่างเงี้ย ระบบเงี้ยมันน่า
อืม
มันน่าจะใช้ตั้งนานแล้ว อย่างระบบ ระบบเก่าอะ บาง บางทีมที่มันแพ้แมตช์สองแมตช์ก็เริ่มปล่อยจอยแล้ว
อืม
มันก็จะมีผลต่อ อ่า ทีมที่เขากำลังลุ้น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมมองว่าการจัดแบบนี้มันโอเค ในการที่
อืม
มัน มันเจอกันหมดแล้วทุกทีมต้องทำให้ได้ ทำให้ดี เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่า ประสิทธิภาพที่มันดีขึ้น ก็ ก็โอเคนะ ผมเห็นด้วยกับ กับ อ่า การแบ่งแบบนี้ก็โอเค
อืม เหนืออยู่กับอะไรครับ
เหนือน่าจะภาคกลาง
รู้ไหม
ทางภาคกลาง
เหนือกับกลางโซนใหม่โซนกลาง
ใช่ โซนใหม่โซนใหม่
มองไปไกลๆหรือยังว่าเป็นไง
ก็มองนะ ผมก็มองว่าถ้าอย่าง
อืม
อ่า ปีเนี้ยเรา เราถ้ามันยังเป็นระบบเดิมมันต้องเจอทางโซน อ่า ภาคอีสานพวกอะไรมันก็จะหนักหน่อย แต่ทาง
อืม
เพราะว่าทางภาคอีสานค่อนข้างที่จะ โอ้งบประมาณหนัก
หนัก
แล้วก็แล้วทุ่มในการซื้อตัวในการอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังมองว่า อ่า เราไปแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ย โอกาสค่อนข้างจะสูงในปีนี้ที่ ที่ ที่ ที่เราจะ
อืม
พยายามที่จะไปที่สองให้ได้ เพราะฉะนั้นก็วาง วาง วางแผนแล้วก็วางระยะยาวว่า เฮ้ย ถ้ามัน มัน มันเจอโซนทาง ทางเนี้ยก็ยังถือว่าไม่ได้แข่งมากมายครับ
อืม
ก็ ก็ ก็ยังมั่นใจนะ ผมมั่นใจว่าเราสามารถที่จะปีนี้อาจจะเป็นปีที่งบน้อยแต่อาจจะไปก็ได้
อืม
นะครับ เคยใช้งบมาเยอะแล้วก็ ไม่สมหวังสักทีสำหรับพิษโลก ก็พยายาม ผมก็พยายามทำให้แฟนบอลได้ ได้มีความสุขให้มากที่สุดครับผม
เลขสองถ้าเลขแรกถ้ามันเข้าเป้าอ่ะ
อือฮึ
เลขสองต้องเติมอะไรอีกเยอะไหมสำหรับโค้ชเอง
ถ้ามัน มันยังอยู่หนึ่งสองสามอะไรเงี้ยที่มันยังลุ้นอยู่ ผมก็คิดว่า อ่า บอสตันก็น่า ผม ผมก็ยังมองว่าบอสตันก็น่าจะ จะ อ่า มีการเสริมให้แน่นอน
ใส่ต่ออืม
แล้วก็เราก็ต้องมามองว่าจุดไหนที่เราขาด แต่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะ ถ้าทีมมันดีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการจบสกอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หรือ อ่า อ่า เกมรับที่มันพลาดง่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมา มาดูในจังหวะที่ อ่า ในลีกอีกทีหนึ่งว่าเรา เราต้องแก้จุดบกพร่องตรงไหนแค่นั้นเอง
ครับ สุดท้ายฝากแฟนบอลหน่อยแฟนบอลน่าจะรู้แหละว่างบน้อยลง ถูกไหม
<laughs> ครับครับ
แต่เขาต้องมาเข้ามาดูอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ชาวสีม่วงเนี่ยอ่ะ
อ่าฮะ ก็ผมก็ยังมั่นใจนะ ก็ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บอสต้นที่ ที่ อ่า ด้วยเรื่องงบประมาณก็ต้องเข้าใจทางผู้บริหาร แล้วก็ อ่า แฟนบอลก็เข้าใจว่าปีนี้เราค่อนข้างที่จะมีงบประมาณที่ค่อนข้างที่จะ อ่า จำกัด เพราะฉะนั้นทุกคนมัน มันไม่ได้ความมุ่งมั่นมันไม่ได้ลดน้อยตามเงินไปเลย ผมก็ยังเชื่อว่าทั้งบอสแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานสตาฟน้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมกันในปีนี้ มันจะมีอะไรดีๆให้ ให้ ให้เราได้เห็นว่าเฮ้ย งบประมาณที่มันมันจำกัดแต่ใจมันยิ่งใหญ่กว่าเงินก็ได้นะครับก็ก็อยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในวันในวันที่บางทีมันอาจจะล้มไปบ้างหรือท้อไปบ้างก็เข้ามาเป็นกำลังใจกันผมยังเชื่อว่าชุดนี้ ใจใหญ่กว่าเงินแน่นอนครับครับผม
เอ่ออีกนิดนึงครับโค้ชเคยพาเข้าแชมเปี้ยนลีกทีมอะไรบ้างผลงานเก่าๆเป็นไงบ้าง
ก็ได้แชมป์โซนภาคตะวันออกทั้งนั้นเลยตอนนั้นตอนที่เริ่มทำ
อืม
T3 ก็คือ บ้านค่ายได้แชมป์กับบ้านค่ายแล้วก็ย้ายไปทำปลวกแดงก็ได้แชมป์กับปลวกแดง
อืม
สองทีมสองทีมในโซนเดียวกันก็ได้แชมป์ทั้งสองปีสองปีซ้อนก็ตอนนั้นค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเรารู้แล้วเราจากก่อนทำ T2 มาลงมาทำ T3 สองปีก็ก็ประสบความสำเร็จแต่ไปแชมเปี้ยนลีกเราก็พลาดนิดเดียวนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นก็มันถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาเพื่อมาทำทางโซนภาคเหนือนะครับโซนภาคเหนือก็เริ่มมาทำพิษณุโลกเป็นทีมแรกแล้วปีนี้เป็นปีที่สองก็ก็คิดว่าก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วก็ช่วยเหลือทีมได้บ้างแล้วก็
อืม อืม
ทำให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ครับผม